ตอนนี้สล็อตเรามีกี่คนวะเพื่อน
มันมันช่วยนะเลย
เอ้ยแวะสภาให้พี่หน่อยดิ
สภาเหรอ
เออ
ไปสภาดิ นั้นยังไม่ออก พวกที่ไอ้น็อตจะพักอะไอ้ไวกาไอ้น็อตพัก
ทำไมพักทำไมวะ
ไม่รู้มันบอกว่า ไม่รู้ว่ามันออกด้วยกันอะ ปาร์ตี้มันอะ
หมดเลยเหรอ
อืมปาร์ตี้
ตีไอ้วันนาบีอะนะ
เออตีมันนะปาร์ตี้มัน
ออกหมดเลยเหรอออกทำไมวะ
เออเห็นบอกว่าปาร์ตี้มันจะพัก ไม่รู้ว่าต้องคุยกับไอ้หลอดไอ้ปิง มีไอ้หลอดอยู่ไหมนะ
ไอ้หลอดจับมาดึกๆวันนี้กูคุยกับมันอยู่
อ๋อ ใครฟังอะ
ออกทำไมวะ
ใครได้ฟังไอ้น็อตบ้างอะ
ฟังวันไหนอะมันพูดตอนไหน
เมื่อวาน
เมื่อวานไม่อยู่
ไอ้ดอกลูกแรกอะ
มันบอกว่าอะไร
บอกว่าจะพัก
ว่าจริงฟาก
ลุงได้มีไอติมไหม
ไม่มีทั้งหมดละ
ฮัลโหลครับสภาครับ
ว่าไงน้ำ
ขอขอรายชื่อคนในแก๊งลัคกี้หน่อยได้ไหม
ได้น้ำทักเซตมา ในนิตยสารทีอีกระถินกันเนอร์
ดูด้วยดูด้วย ปั๊ม
ไอเด่นทักเลยเด่นทักเลย
โอ้ย
ส่งให้กูด้วย ไม่น้องอาจจะมีธุระจริงๆก็ได้ครับคนดูอย่าไปหาว่าเลยนะครับ เออมันก็มาช่วยเราเล่นสี่สิบสี่สิบนะเออ
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
มันก็เต็มที่นะ
ทักไปละ
อะไรนะคะ
ลุงเล่นกระเป๋าอะไรครับ
พี่ชื่ออะไรหรอ ชื่อคิตตี้ครับ
สามหกเจ็ด
อะไรนะ คิตตี้ คิตตี้
ดิวเรียกไลฟ์มาไปดิ
หารสาม
โอ้กูมีสี่ห้าแสนอะไรไหมกูทำมัน
เลขห้าสิบห้า
เอ้ยเอาเอามาแสนหนึ่งก็ได้ มีสี่ห้าแสนอะ
โอ้โหโอ้โห เล่น
ได้แล้วลง
เด่นอย่าไปกดขี่น้องโอซีกูสิ
อื้อหือ น้องโอซี ไอเลียวไอโจรผอม
ไม่เป็นรุ่นน้องกูชีวิตจริง รุ่นน้องไม่ใช่น้องแท้
แต่
ไม่มันอยู่มันเกิดกรุงเทพไม่ใช่เหรอ
พี่โจเรียนมอเดียวกันเหรอ
ๆกูก็เกิดกรุงเทพ แต่ก่อนนะก่อนที่กูจะมาโตที่เชียงใหม่กูอยู่กรุงเทพ
ไม่แต่มันย้ายไปอยู่ชลบุรีนะ
สภา
กูรู้จักกับมันนานแล้วมึงถามมันสิ
ส่งแล้วนะ
มีไอติมให้ซื้อต่อไหม
ว่าไงคะ
ยุคอินเทอร์เน็ตมันนี่เราเข้าถึง
ขอซื้อต่ออันหนึ่ง
ไหนได้ส่งมาดูด้วยดิ
สภาเปล่าอะไรครับ
หนึ่งศูนย์
เอ้ยอันนี้มีใครแจ้งออกปะ
ครับ
มีใครมาแจ้งออกอย่างครับสภา
สภาครับ สภา
ยังครับ
น่าจะคืนนี้แหละ แล้วผมถามหน่อยครับสภาตอนนี้คือมันเป็นสี่สิบสล็อตใช่ปะ
ใช
โอ่เค
ส่งไปแล้วแต่อันนี้ยังไม่มีคนแจ้งออก
ออกกี่คนวะเนี่ย
ไอไอ
อ่าปะเดี๋ยวค่อยคุยดีกว่าไปที่แลนด์ก็ได้เพื่อน
กลับเรื่องก่อนนะนะ
คือจากที่ดูนะว่างอาจจะว่างสี่ห้าหกที่เลยด้วยซ้ำเนี่ยตอนเนี้ยแป๊บนึง
อืม
ถึงนะเพื่อน
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง
พี่บ๊อบครับเดี๋ยวมีพี่ผมคนหนึ่งเขาจะมาเข้า
ใครครับ
ไอ้ไผ่อะ
เอ่อพี่ไผ่ครับอ่ะ
พี่ไผ่ไหนเนี่ยไผ่เอแซฟเหรอ
ใช่
เอ้าเขามาเล่นที่นี่แล้วเหรอ
ใช่ครับใช่
เอาสาระ
แต่ แต่เขาบอกเดี๋ยวรอกาชามาเดี๋ยวเขามา
อ๋อ
เดี๋ยวเขาไปเที่ยวเกาหลีก่อนเดือนหนึ่ง
โอเค
เที่ยวนานว่ะ
เดี๋ยวเขาน่าจะเข้ามาคืนนี้เดี๋ยวผมให้เขามาคุยกับพี่
โอเคครับ
ไอ ไอวินมันบอกว่าอยากเล่นด้วยน้องไอวินไอลีออนอะ
เออร์วินเออร์วินลีออนเหรอ
ไอวินไอวินลีออน พวกไอคอนใช่ไหม สามคนอะ
แล้วตีเซิร์กมาตีเซิร์กมา
แต่มัน มันอยู่มันอยู่ตลอดเนี่ย
ตาย
ลองคุยกับมันดูก็ได้อันเนี้ย
น่าจะตายอยู่
ไอ้นอตปะเนี่ยใครวะอ๋อไอ้วา
พี่วาเขาฝากตังค์คืน
อะไรนะครับพี่
ฝากคืนตังค์เขาเปล่า
แป๊บมึงแป๊บมึง
เขาฝากเออเขาฝาก
ขอดูรายชื่อก่อน
เออฝากคืนตังค์พูดผิด
ดูรายชื่อก่อนก็ได้
พี่อาร์มีรถแรงมา
อ่า รายชื่อรายชื่อ
อ๋อมีแท็กแท็กคันเดียวอะ อยากลองเล่นซีแปดอ่ะ เดี๋ยวก่อน อะไรนะพี่
อืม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 
โอ้สภาพพี่รวยจัดอ่ะ
แต่ดูแล้ว มันไม่น่ามี
ไม่อันนี้ชัวร์ใช่ไหมตี้ของไอ้น็อตอะออกหมดเลยใช่ไหม
เอฟเจผมเกมแม่ง
อืมเห็นมันคุยกับปิ๊งต้องถามไอ้ไอ้กล้วยกล้วย
รอบ
เอง
กล้วยมานี่ดีตี้มึง
เองพี่มันได้ร้อย
มึงได้ฟังตี้ไอ้นอน
เท่าไหร่ สี่สิบห้าสิบเลยนะ
อืม
ใช่ห้ารอบเอง เอฟ เอ็ม เจพี่คิดอะไรมาก
ได้ฟังตี้ไอ้นอตไหมเมื่อวานที่มันบอกจะพักอะมันบอกว่าอะไร
เทยังจุก โดนเร็วอย่างเดียวก็เล่นไม่ได้แล้วพี่
ไม่เลยลุงผมไม่ได้อยู่กลุ่มนั้นอ่ะเมื่อวานอ่ะ
สอง
แต่แต่แต่ได้ยินบอกว่ามันจะออกก็คือมันจะออกทั้งหมดอ่ะเหลือแต่ไอเทลอ่ะ
สาม
เอาพี่ศิลาไปไหน
ไวก้าโคนอส ไฮไลท์เออที่จะออกอ่ะ
อืม สอง สองสาม
ศิลา
อืม
สาม
ไม่บอก
สี
ก็บอ่กว่า
แบบบอกบอกไปคืนบอกบอกแบบที่พี่บอกไหม
นะ
บอกว่าได้บอกว่าที่บอกไหม
ไม่ได้บอก
ไอ้จอร์ดด้วยเหรอไอ้จอร์ดพักด้วยเหรอไอ้จอร์ดอะ
นึกว่าบอกว่า
จอร์ดไม่เกี่ยวนี่
ไอ้จอร์ดไม่เกี่ยวใช่ปะ
จอร์ดพุ่มไม้
แล้วไอ้ไอ้ไอ้งอกอะเล่นอยู่ไหมไอ้งอกอะ
ก็เลย คืนไม่อยากได้
ไอ้งอก
ก็เลยถามว่ามันเปลี่ยน
มันกูว่ามันเล่นได้ถ้าเกิดมี story อะ เอาเอามันเก็บไว้ก่อนก็ได้
อ่า
เรื่องของมัน
เอาไหมเนี่ยเงินเนี่ยงั้นผมเอานะ
อืม
เออเอาไปเถอะ
ไอ้โมอ่ะไอ้โมอ่ะไม่ค่อยได้
ทิ้งไปเลยก็ได้ไป
ฟาร์มมันเท่าไหร่
เออ
มันฟาร์มมาใครวะ ไอ้กล้วย เจอไอ้โมบ้างปะ มันตีวอลติดยัง
ใช้เดียวเลยลงฟาร์มฟาร์มคนเดียว
ฟาร์มอยู่ปะหรือว่าไงหรือว่าหาย
ตีวอลติดแล้วร้อยที
โอเค
มันเล่นอยู่ใช่ไหม คือตอนเนี้ยสล็อตอะว่าง
เล่นอยู่แต่มันเงียบ
อ่ะมึงฟังกูนะ ตอนนี้มีสามสิบเก้าคนใช่ไหมเล่น
เออดูอยู่
แล้วบวกบวกที่จะออกอ่ะคือกูเขียนมาละบวกคนที่จะออกอ่ะมีอยู่ประมาณห้าคน
ห้าเลยเหรอ
เอออันนี้คือที่กูส่งไปดูดิ
ไม่ไม่ไอไอไอโน่ไอโน่ไม่น่า
มันคุยกับกูแล้ววันเนี้ยไอยูโน่อะ
ตอนไหนคุยตอนไหน
ตอนบ่าย
ไม่ตอนบ่ายมันยังเล่นกับกูอยู่เลย
เออมันมันบอกกูตอนบ่ายสามอ่ะ ไอยูโน่บอกกูตอนบ่ายสามเออพูดเรื่องจริง
ใช่เหรอวะ ขอขอขอคุยอีกทีนึงก่อนได้ปะไอโน่
เออ ไม่แต่มีห้าคนเนี่ยที่กู list ไว้ก็คือสล็อตอาจจะว่างหกตอนเนี้ยหกที่อ่ะ
เออ หก
<coughs> หกคน
แต่ไอโน่มันฟาร์มนะเห็นเข้ามาเล่น
มันฟาร์มแต่กูคุยมันกับมันมันบอกมันจะเปิดเทอมแล้วไง
ขอ ใช่เหรอ
ใช่ แล้วก็มีฝึกงานด้วยเทอมเนี้ย ของมันนะนะ
หก
ว่างหกสล็อตอะ
มีเด็กไอหลอดคนนึงนี่
ใครอะชื่ออะไร
ไอหลอดบอกไม่รู้ไม่รู้ไอไอหลอดขอไว้
อ๋อไอหลอดบอกมีเพชรหนึ่งคนเออมีเพชรหนึ่งคน
ไอหลอดขอไว้หนึ่งคน
เออมีเพชรหนึ่งคน แล้วก็ขาดห้า
งั้นก็ลองคุยกับไอเดียอนไอวินดู
ห้าคนอะ
พวกพวกอยู่ตลอดอะ
ผมปะ <laughs> ผมปะ <laughs> ไอเซฟถามว่าผมปะ
เซฟยูเอฟอ่ะ
โจเซฟวิลเฟลยูเอฟอะเพื่อน
เซฟยูเอฟ
ไอเหนียวก็อยากเล่นเอาไงดีวะ
เอาที่ตัวใจมันอยากดีกว่า
เออ
ไม่อยากบังคับ ยังไง
ไอ้เคี้ยนายเนี่ยมันจะเล่นไหมเนี่ยไอ้นายอ่ะ
เขา เขาก็หาคนมาเติมได้
ไอ้นายอ่ะ
ไอ้นาย มันไม่ฟาร์มนี่
โอ้ เตะฝุ่นอีกอะไอ้เฮียนี่ เนี่ยพอสล็อตว่าง ก็ไม่พร้อมไอ้เฮียแล้วบอกอยากเล่น
เอาคนอยู่ตลอดดีกว่า
เนี่ยเอาพวกไอ้วินนี่แหละมึงเชื่อกูดิพวกไอ้วินเนี่ยอยู่ตลอด
อืมอาวุธมันก็เล่นได้อยู่เดี๋ยวให้ ของมันก็มีปืนก็มีรถก็มี
รถมันมีปะ
รถมีรถประมูล
แล้วเซิร์กอะเซิร์กอะตีเซิร์กมันนะเอาไหมนะ
ที่เซิร์ฟมันแตกไปแล้ว
ยุบแล้วเหรอ
เออ
กระจายพี่กระจายเติบโต
โอ้โห
เหมือนป้าเขาก็น่าจะพักมั้งพี่
คือมันไม่มีคนนำก็เลยต้องไอ้นี่มั้ง
พี่ไผ่มาตอนไหนวะ
เออลองถามกัน
พี่ไผ่มาตอนไหนอะเจ้านัท
นะ
ไปถึงมาเข้ามาในเมืองเหรอพี่
เออ
น่าดึกดื่นมาครับ
ดึกๆใช่ปะแล้วมีใครอีกคนนะ
ใช่ครับใช่ พี่เบนเขาเขาชื่อคิมทันอะพี่
อ๋อคิมทัน อ๋อ ที่ขับแลมโบปะที่
ใช่ครับใช่
ที่ใช่ปะ
ใช่
ที่รับไอเนี่ยดอลลาร์ใช่ปะสก่อนอะ ไอ้ก็
<laughs> อ๋อไออะ
เออ
อาแปรเปิดประทุน เวียดลัมโบนะตอนนั้นอะ
เออนั่นแหละนั่นแหละแต่ไม่ได้หรอกไอ้ก่อนมันก็ไม่ได้หรอก เขาก็ได้จะไม่อะไรอยู่แล้วปะใช่ไหม
ไม่น่ามีปัญหาหรอก
นี่ไม่มีหรอก เหลือห้าที่ไอวินมีใครมานักตี้ไอวินอะ ไอวิน
เราลองมึงลองคุยกับน้องมันก่อนก็ได้เนี่ย
มันมีใครบ้างอะ
ไอวินไอลีออนแล้วก็ไอคอน
กลับแล้วฟาร์มไหมอ่ะกลับแล้วฟาร์มไหมน้องโจเซฟ น้องโจเซฟวินเทอร์เฟลยูเอส กลับแล้วฟาร์มไหม อืม สวยก็บอกได้เลยว่าสวย ฮัลโหลไอวินไอวินอยู่ไหนวะ คนไหนวิน
พี่วินยังไม่มาพี่
พี่วินยังไม่มาเลยครับ
มึงสองคนนี่ใครเนี่ย ไอคอนไอคอน
ตัวลั่นตัวลั่นตัวลั่น
ไอคอนกับลีออนเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ มึงมีอาวุธอะไรบ้างเอ๊ะอาวุธมึงน่าจะมีอยู่แล้ว มาจากเอดีเคอ่ะมีบัตรประกันกี่ใบพวกมึงอ่ะ
ตอนนี้มีใบเดียวครับ
ฮะ
แต่มีตังค์ครับแต่มีตังค์
มีตามเหมือนกันครับมีใบเดียว
มีตังค์เท่าไหร่
มีสองล้านครับ
บัตรประกันไปเท่าไหร่วะ
สี่แสนพี่ประมาณสี่แสนรวมเทรด
ซื้อปุ๊บเหลือสองแสนซื้อสองใบเหลือสองแสน เฮ้ยมีกี่ล้านนะ สองอ๋อสองล้าน
สองล้านพี่
อะไร จะเอาอะไรล่ะพี่พี่เอ็กไอระบบไอติมไหมที่ ระบบไอติมไหมพี่ที่เป็นดราม่าเนี่ยเอาไหม เอาไหมพี่ระบบไอติมอ่ะ อ๋อช่วงนี้หน้าฝนเนาะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวหน้าฝนก็จะเปลี่ยนเป็นฝนตกไง
เอ้ยพี่บ๊อบถ้าเข้ามาตอนนี้ต้องได้ส่งเงินแก๊งใช่ไหมพี่ล้านหนึ่งเนาะ
ต้อง ถูก พี่เอ็กดูพี่เอ็ก นั่นแน่พี่เอ็ก นั่นแน่ พี่เอ็กนั่นแน่ พี่เอ็กพี่เอ็ก นั่นแน่ ถ้าส่งเงินแกงล้านหนึ่งมึงก็จะเหลือเงินคนละล้าน อันนี้เงินที่มึงมีนี่
ไม่ มึงถามถามถามเกาะกับที่จุบนี่ก่อน
เออเกาะกับที่ชุบอะมีคนละเท่าไหร่
มีอะไร ร้อยเองปะ
ผมมีเก้าสิบครับ
เกาะเหรอ
ใช่ครับ
ที่ชุบอะ
เกือบร้อยครับ
พี่ชุบมี
จุบ ยี่สิบสามสิบ
สามสิบห้านะครับ
ก็ได้เรื่องอยู่
อืมก็พร้อมลั่นอยู่
พร้อมรันอยู่
ขาดแค่บัตรประกันความคิดกู
เออขาดแค่บัตรประกันรถอะรถอะ
มีแท็กครับอันนั้น
อุ้ยมึงอะ
อ๋อยังไม่มีครับ
อ๋อยังไม่มี
ไอ้วินไหนไอ้วินอยากคุยกับไอ้วินวะ
ต้องรอวินมานะ
ไอ้วินเออไอ้วินของมันเยอะกว่า
ว่า อันนี้มันเป็นระบบนี่ครับพีเอ็กเปลี่ยน skin
อะไรเรียอนเหมือนเห็นมีแท็กนี่เอาไป
อันนี้ไม่ได้เอาของแฟนมาแล้วครับไปเอาของสตาร์มา
เล่นเดิมพันหมดแล้วหรือเปล่าเนาะ
อ๋อมัน
เหมือนเห็นพี่เห็นไปเปิดโต๊ะหรือ
ไป
มึง
เปล่า
ไอ้เรียนมึงทำเหี้ยอะไรด้วยอะ
มันผ่านมาแล้วพี่
พี่บ๊อบเห็นในแชทกลุ่มไหมแชทรุ่นใหญ่อ่ะ
ไหน
เปิดดิเปิดดิในกลุ่มอ่ะแชทกลุ่ม
ก็กูบอกแล้วให้เตรียมของกูถึงบอกไง กูบอกให้เตรียมของกับทำสล็อตไง
ช้อนช้อนโตอ่ะน่าจะช้อนโต
<laughs> แล้วเขาส่งช้อนแบบช้อนไปเริ่มมา <laughs> มึงต้องหาคนให้ครบภายในวันนี้อ่ะวันนี้เท่านั้นเลยอ่ะต้องรีบเดินถ้าถ้าสมมติว่าจะใส่วันนี้ก็คือต้องเสร็จตั้งแต่ตอนเนี่ยหัวค่ำเนี่ยก่อนแกมาเนี่ย แต่น่าจะ
ทำได้มั้ง
ไม่ไม่คือทำอะทำเสร็จทันแต่สุดท้ายต้องรอเขาจบอยู่ดีป่ะใช่ไหม
อืม
เนี่ยน่าจะจบวันนี้ไง <coughs> เดี๋ยวกูถามไม่หลอดว่าเอาไหม
เวลาเล่นเท่าไหร่ไอลีออนเวลาเล่นกับไอคอนอะไอคอนเวลาเล่นกับไอลีออน
ผมทั้งวัน ลง
ผมยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
ลีออนเออร์วินแล้วใครอีกคนนะคอนคอนเนอร์ใช่ปะ
ใช่ครับ
แต่ไอคอนนะอยู่ตลอดจริงแต่แต่แต่ผมไม่ไม่รู้คนอื่น
ยี่สี่อ่ะพี่เอ็ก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 ยังอยู่ปะเอา วี ไอ พี พี่เอ็กกันนิดนึงพี่เอ็กอ๋อพี่เอ็กพี่เอ็กมี วี ไอ พี แล้วพี่เอ็กมีมีอะไรให้ก๊อปอีกบ้างอ่ะพี่เขาแบ่งกันหน่อยดิช่วงเนี้ยแบ่งกันหน่อยดิพี่ map เมิบอะไรสวยๆมีปะพี่เอ็กดูพี่เอ็กอันนี้มียังอันนี้มียัง <laughs> อันนี้มียังลาบูบูอย่างเงี้ยลาบูตองอย่างเงี้ยมียัง
คุยไปก่อนกูไปเอาเกาะแป๊บนึงนัดมันไว้
เออมีหรือยังเนี่ยมีหรือเปล่าอย่างเงี้ย
มีห้องผมได้ไหมพี่เด่น ผมด้วยเนาะพี่เนาะ
<laughs> พี่ไม่น่ามีนะอันนี้มัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอา
ครับพี่บ๊อบ
รับไว้ก่อน
เออ
ไฟดับ
ไอวินเหรอ
สองร้อยอ่ะ
ใช่ครับ
มึงกูถามเลยดิน้องๆมึงสองคนเนี่ยอยู่อยู่ตลอดเหมือนมึงไหมเอาแบบสาระไม่เอาอวยกันเองอะ
อยู่ตลอดครับอยู่ตลอด
ตลอดนี่คือตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
อันนี้ มันมันมันจะมาช่วงบ่ายโมงบ่ายสองจนถึงตีสี่ตีห้ามั้งครับทุกวันเลยบางวันก็อยู่ถึงตีสาม
อืมเลือนไหมเลือนไหม
ไม่เลือนครับไม่เลือนน้องมันฟังอยู่ครับ
ถ้าไอ้นี่เข้าสามขอไอ้หลอดอีกหนึ่งแสดงว่าเราจะขาดสองเอาไงดีวะ
แต่แต่ผมแต่แต่ผมว่ามันไม่เลือนครับพี่พี่ต้องดูมันเองอะแต่ผมอยู่อยู่กับมันมันก็ไม่เลือนนะมันก็ฟังตลอดนะ
ต้อง มึงอาจจะเลื้อนกันหมดก็ได้เลยแล้วมองว่าทั้งหมดไม่เลื้อนอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บนึง
ไม่เลือนครับไม่เลือน
ไม่แล้วถ้าถ้าแบบมีนัดมีอะไรแบบทุ่มหนึ่งสองทุ่มเนี้ยมาทันไหมเนี่ย
โอ้ยมาสี่ทุ่ม
โอ้โห
มาตั้งแต่หกโมงอะครับสักทุ่มหนึ่ง
ไม่แต่แต่ที่นี่ต้องมาเลทนะ
ไม่แต่ช่วงเนี้ยเอตตี้บ่ายเขากำลังรันอ่ะคือถ้ามึงมาได้ก็ดีนะสามคนเนี่ย
ผมโดนกระทืบตอนเช้าอ่ะพี่งัดร้าน
ไอ้
คือเนี่ยตีบ่ายเขากำลังลั่นเลยช่วงเนี้ยคือบอสหลอดเดินงานแล้วไงแล้วแบบไม่อยากให้มันเสียอะยุคบอสหลอดมันลั่นอ่ะมึงเข้าใจปะล่ะมึงมาได้กันได้ไหมล่ะตอนบ่ายอ่ะ
เออเข้าเข้าใจ
มึงติดลงติดเรียนอะไรกันไหม
มาได้ครับมาได้มาได้ ผมไม่มีเรียนครับผมทำงานที่
ไม่ติดครับไม่ติด
เอาเอางี้กูถามมึงหน่อยว่าพวกมึงเนี่ยยังเรียนหนังส่งหนังสือกันอยู่ไหม
บ้านตามไม่ต้องตามครับ
ไม่ครับไม่
ผมปิดเทอมแล้วครับ
ผมทำงานที่บ้านครับไม่ต้องตามครับ
ผมทำงานที่บ้านใช่
เออดีคือใครนะไอคนกลางนี่ใครนะหัวม่วงเนี่ย
ลีออนครับพี่
ไอลีออนใช่ปะไอลีออนเองอ่ะไปออกเรียนมาได้ไหม
ใช่ใช่ครับ
ออกเรียนมานั่งเล่นเกมกับพวกพี่นี่แหละ
ผมต้องคุยกับแม่ก่อนอ่ะ
โอ้โหมึงจะออกจริงเหรอ
แล้วมึงได้เติมกระชงกระชากันบ้างไหมเนี่ยพวกมึงสามคนอะ
เติมไปร้อยลูกครับ
โอ้
เติมบ้างไม่เติมบ้างครับ
เติมบ้างสิเติมเยอะๆดี
บางเดือน
เออเติมให้มันไอ้นี่หน่อย สนับสนุนเซิร์ฟเวอร์เขาหน่อยดิ เติมแบบไอ้เนี่ย ไปขโขโมยเงินพ่อเงินแม่มาแล้วก็เงินเก็บตัวเองอ่ะเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ แต่พวกมึงเข้ามาน่าจะเรียนไม่ได้หรอกเพราะมีไอ้เฮียงอกไก่เด่นอยู่ น่าจะโดน กักไว้อยู่ถ้ามึงแบบจะเรียนอ่ะ น่าดูแลทั่วถึงอยู่ แต่มึงมาได้ใช่ไหมตอนบ่ายอ่ะมาได้ใช่ไหม
ไอ้แบ็คคู่
มาได้ครับ
คู่หูมึงอ่ะไอ้แบ็ค
อะไรวะ
คู่หูมึงมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เฮียต้องให้เฮียเด่นคุมไอ้เฮียงอกคุมไม่ได้
โอ้โห น้องชาย
เอางี้อ่ะ เดี๋ยวมึงอ่ะรอคุย สามคนอ่ะ ใช่ไหม แต่ถ้าเข้าดอกแรกคือมึงทำใจไว้ก่อนเลยนะคือเสียล้านหนึ่งแน่ๆนะเสียเลยอ่ะ มึงมีกันใช่ไหม
ได้พี่
ทำไมผมต้องโดนทิ้งทั้งๆ
มีพี่มี
โอ้ย
ที่ผมก็ดีกับเขาทุกอย่างผมยอมเปลี่ยนตัวเองมาตลอดก็เพื่อเขา
เฮ้ย อย่าไปยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครเลยครับ ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เรื่องเฮี้ยๆถ้าเหี้ยถ้าเป็นคนเฮี้ยต้องเปลี่ยนนะ <coughs> ถ้าทำตัวเฮี้ยก็ต้องเปลี่ยนนะ เดี๋ยวรอคุยนะโอเคไหม
อะไรนะพี่บอม
สามคนอ่ะเดี๋ยวรอคุย
โดนยิง
ว่าเขาจะเอาไงกันเพราะตอนนี้สล็อตกูขาดหกคนอ่ะ
ยิงไหมอ่ะ
โอเคครับพี่
อืม ก็น่าได้อยู่นะสามคนเนี้ยคือเด็ก ยู เค อ่ะผมค่อนข้างมั่นใจเพราะเวลาเล่นมันเยอะ
เอากันหน่อยนะเว้ยงานเนี้ย
เพราะตอนเพราะตอนที่ตอนที่มันไปหาคนกันอ่ะคือมันหาจากอ่ะผมจะบอกให้นะสเต็ป ยู เค นะหรือแก๊งไหนที่แบบ กำลังจะทำแก๊งหรือกำลังหาคนอ่ะผมบอกแนวทางให้นะ ตอนผมอยู่กันอ่ะผมไปนั่งหาไปนั่งหาตามจุดงานอ่ะ ตามเออจุดทำงานอ่ะตีสี่ตีห้า หกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเที่ยงบ่ายไปนั่งหากันอ่ะ หาคนที่ไม่มีแก๊งอ่ะตามพวกที่ฟาร์มงานอ่ะ ถ้าสมมุติว่า เนี่ยมันก็จะได้คน on บ้าๆแต่ต้องเอามาฝึกเยอะ แต่มันฝึกก็ไม่นานหรอกถูกไหมล่ะ เวลา on สำคัญกว่า skill play นะเว้ย